ไม่อยากจะเมาท์แบบเวลาไปออก ไปออกอิเวนต์เนี่ย เขาเรียกน้องตลอดเลยอะ <laughs> ใช่ ไม่มีใครว่าเป็นแม่ลูกกัน เวลา เออ อย่างไปซื้อ ไปตลาด อย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้บอกใครว่าเป็นแม่ลูก ใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราจ่ายตังค์ก็บอก "เออ เดี๋ยวหม่ามี้จ่ายให้" อะไรอย่างเงี้ย สมมุติพูดคำนี้กับลูกไง แล้วแม่ค้าก็บอก "ฮะ แม่เหรอ เออ เป็นแม่เหรอคะ" อะไรอย่างงี้ "ใช่ค่ะ" "อ๋อ คุณแม่ คุณแม่ยังสาวอยู่เลย" มีอันหนึ่งนะเมย์จะเมาท์ ขอเมาท์ก่อน ไป ไปส่งลูกที่โรงเรียนลูกค่ะ แล้วลุงยามน่ะเขาจะชอบพูดคุยกับลูกสาว จะชอบเล่นกัน อะไรอย่างเงี้ย ลูกก็จะชอบสวัสดี ใช่ไหม พอเห็นเราบอก ลูกก็เลยบอกว่า "คุณแม่มาส่ง" ยามแบบ "ฮึ ฮึ แม่ แม่เหรอ เดี๋ยวนะ" แล้วทีนี้ก็แบบว่าไปถามลูกนอกรอบว่า "คุณแม่มีลูกตั้งแต่เล็กใช่ไหม?" <laughs> อย่างงี้อาจารย์ <laughs> แบบว่า อ้าว แม่หน้าเด็กเกินไป นึกว่ามีลูกตั้งแต่อายุแบบเป็นวัยรุ่นน่ะ สิบแปดสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เด็ก เป็นเด็กใจแตกไหม อะไรประมาณเนี้ยอาจารย์ อันนี้คือเมย์ก็ถามลูกตรง ๆ เลยนะว่า เวลาแบบเขาถาม เขาชมหม่ามี้ว่า "เป็นพี่สาวเหรอ ทำไมแม่สวยจัง ทำไมแม่เฟี้ยวจัง แล้วทำไมแบบ เออ แม่แต่งตัวเซกซีจัง แล้วหนูรู้สึกยังไงลูก เอา เอาความจริง" "ชอบ หนูโอเค หนูชอบที่หม่ามี้เป็นแบบนี้" นี่ เขาพูดอย่างงี้จริง ๆ อาจารย์ <chuckles> แล้วก็ลูกชายด้วยนะอาจารย์ ลูกชาย เอ่อ เมย์มีลูก สอง คน ลูกชายเมย์ก็ถามด้วยเหมือนกัน เพราะเขาเป็นผู้ชาย เขาอาจจะมอง ม ไม่เหมือนกันกับผู้หญิง ใช่ไหม เขาก็ตอบแบบ แบบนี้เหมือนกัน "หม่ามี้สวยมากครับหม่ามี้ ผมชอบแบบนี้แหละ" เลอ อย่างงี้เลย